ชูรักชูรสชูรักชูรักชูรสชูรักชูรส นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราว
โอ้โหคุณหมอ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้า
วันนี้ต้อง work out เพื่อให้ร่างกาย fit and firm อ้าว
เข้ารายการแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับคุณหมอพรรณพิมลและกับผมสุทธิพงษ์เช่นเคยนะครับ
ค่ะ
นะฮะมาเพิ่มทักษะรักและทักษะเซ็กส์ในชูรักชูรสเช่นเคย
แล้วเอาไอ้นี่มาทำไมคะไอ้ดัมเบลเนี่ย
โอ
เกี่ยวอะไรกับรายการเราด้วยคะ
้นะฮะ ดัมเบลนี้ก็เพื่อเพิ่มความฟิตและ firm นะฮะเดี๋ยวจะสู้พวกหนุ่มๆรุ่นน้องๆที่คุณหมอพันธ์ศักดิ์จะพาเราไปอะไรนะไขปัญหาลับวัยรุ่นไม่ได้เพราะว่า
ถึงไหนคะวันนี้
วันนี้โอ้ไปไกลครับ แต่ผมฟังคำถามของหนุ่มๆน้องๆแล้วรู้สึกร้อนๆหนาวๆอย่ารอช้าคุณหมอรีบไปฟังกันเลยครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับหมอพันธ์ศักดิ์
ค่ะ
ชูรักชูรสชูรักชูรักชูรสชูรัก นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขปัญหารับวัยรุ่นกับดูเร็กซ์นะครับ ครั้งนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคราชบุรีแห่งที่ 2 อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ น้องคนไหนครับอยากจะถามเป็นคนแรกเชิญเลยครับ
เมื่อมีเพศสัมพันธ์นะครับทำยังไงให้ผู้หญิงเสร็จก่อนผู้ชายครับ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเริ่มมีกิจกรรมมันนั้นจากการศึกษาวิจัยโดยทั่วไปเฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้ชายใช้เวลาประมาณ3นาทีนะครับ ที่จะไปถึงดวงดาวแต่ผู้หญิงใช้เวลาประมาณ13นาที นะครับที่มีกิจกรรมกว่าจะไปถึง และเมื่อเลยมีกิจกรรมเรื่องนั้นทีไรผู้ชายก็มักจะใจร้อนนะครับเรียกว่าขึ้นม้าได้ก็ควบกะถึงจุดหมายปลายทาง นะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงบางทีผู้ชายไปถึงเรียบร้อยแล้วเธอยังไปไม่ถึงไหนเลยถ้าเราเปรียบผู้หญิงก็เหมือนกับเตาไฟฟ้าเปิดสวิตช์อีกตั้งนานกว่าจะร้อนส่วนผู้ชายเตาแก๊สเปิดฟู่ดับ ปัญหามันจึงมีตรงนี้ว่าในการจะมีกิจกรรมระหว่างชายหญิงเนี่ยก็เหมือนกับการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารมันจะต้องมีอาหารเรียกน้ำย่อยจริงไหมครับ อาหารจานหลักแล้วก็จบด้วยของหวาน แต่ผู้ชายเวลาจะมีกิจกรรมทีไรก็นึกแต่อาหารจานหลัก ไม่เคยให้ผู้หญิงรับประทานของว่างของเรียกน้ำย่อยเลย เพราะฉะนั้นพอผู้ชายรับประทานอาหารจานหลักเสร็จผู้หญิงยังไม่ถึงของว่างเลยผู้หญิงก็รำคาญเพราะฉะนั้นเริ่มแรกก็คือควรจะมีกิจกรรมอันนั้นด้วยความรักผู้หญิงเมื่อมีความรักจะเกิดอารมณ์พิศวาสมาก เมื่อผู้หญิงมีความรักแล้วเราให้ช่วงเวลาในการที่เขาเรียกว่าคุยกันประเร้าประโลมมีความสุขผู้หญิงจะสามารถใช้จินตนาการไปถึงใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้วพอเราเริ่มทำกิจกรรมนะครับเราก็ไปถึงดวงดาวพร้อมกันเข้าใจไหมครับคนต่อไปครับ
ทำไมพอผู้ชายเมื่อไม่มีอะไรกับผู้หญิงแล้วต้องไม่มีอะไรกับกระเทยด้วยคะ
เราจะต้องนั่งมองเรื่องนี้ครับว่า ผู้ชายเริ่มหัวเราะกันใหญ่เลย นะครับน้องๆเคยได้ยินไหมครับว่า น้องๆผู้หญิงนะครับและสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นผู้หญิงด้วยแบบเขามีคำบอกว่า ถ้าผู้ชายของเรานั้นเกิดไปมีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า นอกกับเราเนี่ย กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งโอกาสที่จะกลับคืนมาหาเราเนี่ยมีมากไหมครับ มาก นะครับแต่ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายอีกคนหนึ่งโอกาสจะกลับคืนมาหาผู้หญิงมากหรือน้อยครับ น้อยครับเคยมีผู้ชายที่อยู่ในกลุ่มที่รักชอบผู้ชายและมีกิจกรรมเนี่ยบอกเลยว่า คุณหมอส่งผู้ชายสักคนหนึ่งมานะที่แน่ใจนะ ว่าจะไม่เปลี่ยนใจลองมาอยู่กับผมสักเดือนหนึ่งรับรองไม่กลับไปหาภรรยา ที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่าผู้ชายด้วยกันกับผู้ชายเนี่ยเขาเอาใจกันดีไหม เขารู้ใจกันดีไหม เปิดปุ๊บติดปั๊บเหมือนกันไหม เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาพลาดหวังจากผู้หญิงเพราะว่าขอมีก็ยากมีแล้วบางทีก็ เร็วๆเธอจะรีบนอน หรือไม่ก็โอ้ฉันไม่อยากจะมีอะไรกับเธอเลยวันๆคิดแต่เรื่องนี้ผู้ชายก็หมดมูดไปไปเจอผู้ชายดีเอากี่ครั้งก็ได้คืนนี้ เพราะฉะนั้นไปแล้วก็ไปรับครับ นั่นคือเหตุผลนะครับ เชิญครับคนต่อไปครับ
การมีเพศสัมพันธ์ผิดหรือไม่คะ และควรมีการป้องกันอย่างไร
มันเป็นคำตอบสองคำตอบการมีเพศสัมพันธ์น่ะไม่ผิดแต่ก็ไม่ถูก เป็นเรื่องธรรมดา การมีเพศสัมพันธ์จะเหมาะสมหรือเปล่านี่สิสำคัญ การมีเพศสัมพันธ์จะรับผิดชอบหรือเปล่าสิสำคัญ นะครับผิดไม่มีหรอกครับถูกไม่มีแต่ถ้าเราผิดคนผิดที่ผิดเวลาสิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะติดโรคเราจะเกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงปรารถนาอนาคตเราจะเสียไป หรือถ้าเป็นผู้หญิงเราอาจจะกลายเป็นทางผ่านผู้ชายไปสักคนเราเป็นผู้ชายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงยุคใหม่เขาก็ฟันผู้ชายแล้วทิ้งเหมือนกันละจริงไหมครับ นะครับเราก็อาจจะกลายเป็นทางผ่านผู้หญิงไปก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับใครสักคนหนึ่งนั้นถ้าเราเลือกผิดคนผิดที่ผิดเวลามันก็จะเกิดความผิดพลาดขึ้นแต่ไม่ผิดหรอกแต่ผิดพลาดปัญหาจึงมีอยู่ว่าเราจะผิดพลาดอย่างนั้นบ่อยๆไหมในชีวิตของเรา หลายต่อหลายคนของผู้ชายหลายต่อหลายคนของผู้หญิง มีแฟนแล้วก็เลิกกันไป แล้วก็หาใหม่แล้วก็เลิกกันไปเพราะในหลักจิตวิทยาพอเลิกกับใครสักคนจะรีบมีคนใหม่จริงไหมครับ แล้วก็ไม่ดูหรอกว่าคนใหม่ดีนะไม่ดีรีบมีรีบมีมันก็ไม่ดีเหมือนเก่าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนในที่สุดมันก็ไม่เหลือให้ใครเปลี่ยน นั่นเขาเรียกว่ามีผิดประเภท โดยที่ไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเพศสัมพันธ์กับคนซึ่งแต่งงานกับเราแน่นอนตั้งใจจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตอย่างนั้นผิดไหมครับอย่างนั้นไม่ผิดหรอกครับ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ต้องป้องกันเราแค่ป้องกันเพศสัมพันธ์ซึ่งไม่รับผิดชอบเพศสัมพันธ์ซึ่งไม่ปลอดภัยเพศสัมพันธ์ซึ่งไม่เหมาะสมผิดคนผิดที่ผิดเวลาชีวิตเราก็ดีตอบคำถามน้องไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับเชิญครับคนต่อไปครับเชิญครับ
ครับก็อยากจะถามว่าการใช้ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินกับการใช้ยาคุมแบบแผงครับอันไหนดีกว่ากันครับ
ขอบคุณครับยาคุมกำเนิดแบบแผงเนี่ยนะจะมียาในทุกเม็ดถ้าเป็น21เม็ดถ้า28เม็ดจะมียา21เม็ด3สัปดาห์และอีกสัปดาห์จะเป็นวิตามินนะครับในยาพวกนั้นก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงในระดับต่ำๆทุกๆเม็ดเลยครับ เพื่อที่จะไปควบคุมไม่ให้มีการตกไข่เพื่อจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันไม่หนาตัวพอที่จะเกิดการฝังตัวของตัวอ่อนและทำให้มูกปากมดลูกมันข้นเวลามีกิจกรรมตัวสุจิจะได้ผ่านไปไม่ได้เรียกว่า 3 in 1 นึกออกไหมครับขณะเดียวกันความปลอดภัยก็สูงเนื่องจากว่าในยาเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยมีปริมาณฮอร์โมนน้อยถูกไหมครับ นะฮะนั้นก็กินต่อเนื่องได้ยาวนาน ส่วนยาเม็ดคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์นั้นเขาออกแบบสำหรับกรณีฉุกเฉินก็คือมีเพศสัมพันธ์กันนานๆครั้งและไม่ได้ป้องกันไว้ก่อน ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบนั้นคุณสมบัติก็คือเป็นฮอร์โมน ในระดับสูงๆเป็นฮอร์โมนตัวเดียวซึ่งชื่อว่าโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนตัวนี้ในระดับสูงๆก็จะทำให้ปวดศีรษะนะครับมึนศีรษะประจำเดือนออกผิดปกติอะไรต่างๆตามมาเพราะฉะนั้นถ้าทานนานเกินไปหรือมากเกินไปโดยปกติเขาจะออกแบบว่าเดือนหนึ่งไม่ควรจะเกิน2เม็ดครับถ้ามากกว่านั้นก็จะเกิดปัญหาในแง่ประจำเดือนเพี้ยนและถ้าเกิดมีเนื้องอกและมีอะไรอยู่ซึ่งมันไวต่อระดับฮอร์โมนเมื่อได้ฮอร์โมนสูงๆไปเนื้องอกจะโตไหมครับก็จะโตครับแต่สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆมากเลยในเรื่องของยาคุมกำเนิดและยาคุมกำเนิดฉุกเฉินก็คือการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยที่เขาแนะนำมาตามมาตรฐานนานาชาติก็คือฝ่ายชายต้องสวมถุงยางอนามัยครับไม่มีข้อต่อรองตกลงถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปลงไปจากนี้แล้วคุณก็มีเพศสัมพันธ์ซึ่งไม่ปลอดภัยไม่รับผิดชอบและก็ไม่เหมาะสมครับ นะครับแต่ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินคำตอบเป็นแบบนั้นนะครับคนต่อไปครับ
การสูบบุหรี่และสารเสพติดชนิดอื่นมีผลต่อสมรรถภาพทางเพศยังไงบ้างครับ
ขอบคุณครับที่ถามว่าผู้ชายหย่อนสมรรถภาพทางเพศนี่หมายความว่าไงหมายความว่าอวัยวะเพศไม่สามารถตื่นตัวขึ้นมาและมีความแข็งขันพอที่จะปฏิบัติการได้ถ้าคุณสูบบุหรี่จะเกิดขึ้นบ้างเวลาคุณสูบบุหรี่อันที่หนึ่ง จะก่อให้เกิดครับสารที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ สารตัวนี้มีคุณสมบัติจะทำให้เซลล์เนื้อเยื่อทุกชนิดเสื่อมหรือแก่ก่อนวัยและเซลล์เนื้อเยื่อที่โดนไปอันดับที่หนึ่งก็คือ ผนังเส้นเลือดเนี่ยโดนไปเมื่อผนังเส้นเลือดแทนที่มันจะยืดหยุ่นมันแข็งแข็งกระด้างเพราะฉะนั้นเลือดที่จะปั๊มเข้าไปจะได้มากหรือน้อยครับ น้อยลงขณะเดียวกันในเส้นเลือดเราก็จะมีไขมันอนุมูลอิสระก็จะไปทำลายไขมันไขมันที่กลมๆใสๆก็จะกลายเป็นขยุกขยุยเมื่อขยุกขยุยมันก็จะไปติดผนังเส้นเลือดได้ง่ายไหมครับ ง่ายครับงั้นจากรูแค่นี้สมมติรูเส้นเลือดนี้เมื่อสูบบุหรี่ไปมันก็จะเหลือรูแค่นี้ ถูกไหมครับพอถึงวันจะสั่งการน้องเอ้ยทำงานสมองสั่งการสิ่งเร้าอารมณ์มาน้องทำงานเลือดก็พยายามจะสูบใหญ่ฟูไปไหม ไม่ไปเพราะฉะนั้นแทนที่มันจะกลายเป็นมังกรผงาดขึ้นมามันก็กลายเป็นเต้าหู้หลอด ซึ่งปอกเปลือกแล้ว คุณเข้าใจไหมครับเพราะนั้นบุหรี่ก็ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยประการชนิด แต่สารเสพติดอื่นๆสมมุติว่าน้องสูบฝิ่นมอร์ฟีน กัญชาเฮโรอีนหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาดีคีตามีนนะสิ่งที่ทำไปอะไรมันก็จะกดประสาทสมองส่วนกลางถูกไหมครับเมื่อกดประสาทสมองส่วนกลางเราก็รู้แล้วว่าสมองของผู้ชายนั้นเนี่ยส่วนที่เรียกว่าต่อมพิตุยตารีนะครับซึ่งคุณหมอสุกมลมักจะเรียกว่าต่อมพี่ตุ๋ย เพราะถ้าเกิดต่อมนี้ไม่ทำงานจะไปตุ๋ยใครไม่ได้นะครับ คุณต้องเข้าใจต่อมพิตุยตารีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนสารเสพติดเนี่ย bombard เข้าไปเรื่อยๆมันจะทำงานไหมครับเมื่อมันไม่ทำงานมันจะกระตุ้นสร้างฮอร์โมนไหมให้คนที่สูบ ยาเสพติดหรือเสพยาเสพติดเป็นประจำจะกลายเป็นโรคคุณเหี่ยวทั้งนั้นครับเพราะไม่มีฮอร์โมนเพศชายเมื่อไม่มีฮอร์โมนเพศชายความเป็นชายหายไปไหม หายไปอย่าใช้ก็แล้วกันเนาะไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กครั้งนี้ครับก็หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ถ้าเกิดผู้หญิงนะฮะพก ถุงยางอนามัยถ้าถามว่าในสังคมไทยตอนนี้ก็ดูน่ากลัวเกินไปเหมือนกันนะฮะแต่ถามว่าก็เป็นสิ่งที่ดีฮะอย่างน้อยๆเขาก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็เขาเตรียมพร้อมกับสิ่งที่เขาต้องการนะแล้วก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น
ถือว่าเป็นการป้องกันตัว ป้องกันโรคติดต่อป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์ได้อีกในระดับหนึ่งก็พกไว้ก็ไม่แปลกนะครับเพราะคนส่วนมากก็พกกันครับ
ก็ดีอะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือสังคมสมัยนี้ก็คือทางด้าน ตะวันตกก็คือวัฒนธรรมเข้ามาเร็วมากครับก็คือเขาฝั่งนู้นเขาได้ยอมรับกันแล้วแต่คือฝั่งนี้อาจจะ ผู้ใหญ่ก็ยังไม่ยอมรับแต่คือทางวัยรุ่นเนี่ยก็จะไปรับตรงนู้นมาแล้วซึ่งผมคิดว่าก็เป็นการที่ดีที่พกไว้แล้วก็ ไว้ป้องกันส่วนหนึ่งด้วยครับ
กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับพูดถึงความฟิตและ firm นะครับไม่ใช่มีแต่ในคุณผู้หญิงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชายก็ต้องหันมาสนใจความฟิตบ้างนะครับเพราะว่ายิ่งฟิตชีวิตก็ยิ่งสู้ซ่าจริงไหมครับ <laughs> นะฮะแต่ถ้าฟิตจนเกินไปก็ต้องมาติวกับท่านติวเตอร์แขกรับเชิญของเราสัปดาห์นี้นะครับคุณหมอสมบุญเหลืองวัฒนากิจครับคุณหมอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
นะฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จดหมายที่รับการออกอากาศนะครับจะได้รับหนังสือเล่มนี้ครับนะฮะไขปัญหาลับกับหมอพันศักดิ์เป็นอภินันทนาการจากรายการของเรานะครับฉบับแรกครับคุณหมอ
ไปกันที่ฉบับแรกกันเลยนะคะ เขียนมาถามว่าดิฉันกับแฟนอายุ 27 ปี คบกันเป็นเพื่อนมาตั้งแต่ชั้นประถมนะคะ
โอ้โห
แต่เพิ่งมาคบเป็นแฟนได้ไม่ถึงปี ยังไม่ได้แต่งงานกัน
อ๋อ
ต่างคนต่างทำงานทำความฝันของตัวเองอยู่
ครับ
แต่เรามีเวลาอยู่ด้วยกันช่วงหลังเลิกงานไปแล้ว แล้วก็มีเซ็กกันบ่อยๆด้วยค่ะ ทุกครั้งที่มีไม่ว่าจะถึงคือตัวฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะ จะถึงจุดสุดยอดกี่รอบฝ่ายชายก็ไม่เคยถึงเลย แฟนไม่มีการหลั่งใดๆทั้งสิ้นแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยถึงจุดสุดยอดกับผู้หญิงคนอื่นเหมือนกัน เป็นคนถึงช้ามาก บอกดิฉันว่าไม่ต้องกังวล ดิฉันมีความสุขดีก็พอแล้ว
โอ้
แต่ดิฉันรู้สึกว่าผู้ชายไม่เคยถึงเลยก็เหมือนไปไม่ถึงสวรรค์ กลัวว่าเขาจะเบื่อ ไม่รู้จะทำยังไง บางที ทำกันจนเหนื่อยก็ไม่สำเร็จ <laughs> แล้วแฟนนะคะมันมีปัญหาเพิ่มเติมก็คือว่าแฟนเนี่ยเป็นคนอ้วนน้ำหนัก 98 กิโลกรัม
ครับ
สูง 180 เซนนะคะเป็นคนไม่ดื่มไม่สูบบุหรี่ฝ่ายหญิงตัวเล็กมากค่ะสูงแค่150
อ๋อ
เซนนะคะน้ำหนัก 48 กิโล
อืม
แต่เรื่องเซ็กส์นี่ทำเอาดิฉันเสียความมั่นใจไปเหมือนกันพอจะช่วยให้แฟนเขาไปถึงสวรรค์ได้ไหมคะสงสารเขาจัง
เอ้ย
คนไข้รายนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่า anorgasm นะฮะหรือ anejaculation ก็คือการไม่ถึงจุดสุดยอดเลยนะฮะ
พบบ่อยไหมคะคือเราไม่ค่อยได้ยินนะว่าผู้ชายจะมีอาการอย่างนี้ค่ะ
พบน้อยพบน้อยนะฮะพบน้อย ที่พบบ่อยมักจะเป็นหลัง 40 กว่า 50 ปี อันนี้จะเจอบ่อยส่วนกลุ่มที่อายุน้อยๆหรือวัยกลางคนเนี่ย
อืม
ครับ
จะเจอบ่อยในกลุ่มที่ผ่าตัดใหญ่ ตรงบริเวณอุ้งเชิงกราน
อืม
เพราะว่าเส้นประสาทที่มากระตุ้นให้มีการบีบตัวของน้ำอสุจิเนี่ยอยู่บริเวณไขสันหลังกับในอุ้งเชิงกราน
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามีการกระทบกระเทือนเส้นประสาทเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้การบีบตัวของน้ำอสุจิเป็นไปไม่ได้คราวนี้คนไข้รายนี้เนี่ย เป็นได้ตั้งแต่หนึ่งทางจิตใจ
ครับ
นะไม่หลั่งน้ำอสุจิจากทางจิตใจพวกนี้ประวัติจะคล้ายๆกันคือช่วยตัวเองหลั่งได้ แต่พอยุ่งกับผู้หญิงหลั่งไม่ได้
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ
ทางจิตแพทย์ก็เชื่อว่าเป็นความแบบกลัวผู้หญิงกลัวการมีเพศสัมพันธ์
อืม อืม
รังเกียจชิงชังเพศฝ่ายตรงข้าม
ช่าง
ไม่อยากจะหลั่งออกมา
ใช่ใช่ทำให้ไม่หลั่งน้ำอสุจิออกมา
อันนั้นอย่างแรกจิตใจอย่างที่สอง
อันที่สองเป็นจากกลุ่มที่เป็นโรคบางอย่างเช่นโรคซึมเศร้าและใช้ยาต้านโรคซึมเศร้า
อือฮึ
คนที่ใช้ยาต้านโรคซึมเศร้าเนี่ยมีรายงานตั้งแต่ว่า กินแล้วเนี่ยยุ่งเป็นชั่วโมงก็ไม่หลั่ง ยุ่งเป็นชั่วโมงก็ไม่หลั่งเราถึงเอายากลุ่มนี้ใช่ไหมคุณหมอต้อสั่งบ่อยๆเราถึงเอา
ใช่จะหลั่งช้า ค่ะ
อ๋อ
ยากลุ่มนี้มาใช้รักษาคนไข้ที่หลั่งเร็วแล้วกลุ่มที่3เป็นโรคทางร่างกายจริงๆ คราวนี้โรคทางร่างกายจริงๆก็ต้องไปดูที่ระบบประสาทว่ามีตำแหน่งไหนที่มีความผิดปกติของระบบประสาทซิมพาเทติกตรงตำแหน่งที่ว่าหรือเปล่า
ครับ
คือระดับ T10 ถึง L1 หรือว่าเส้นประสาทที่เป็น
อืม
pelvic plexus นะ
ค่ะ
ในอุ้งเชิงกรานแล้วก็ทำให้เกิดภาวะแบบนี้ได้
อืม
แต่ถ้าในคนที่อายุพอสมควรนะมักจะเกิดจากเบาหวานหลายๆปีแล้วไม
ครับ
อืม
ไม่ได้
่ได้คุมได้ดี
คุมน้ำตาล
ค่ะ
ทำให้เส้นประสาทมันเสื่อมมันทำให้สั่งให้บีบตัวไม่ได้เวลาถึงจุด
ครับ
จริงๆแล้วเนาะอาจจะต้องมีการตรวจค่อนข้างละเอียดในทางร่างกายว่ามีอะไรที่รบกวนอยู่หรือเปล่านะคะ
สุดยอด ใช่ครับใช่ครับ ครับก่อนที่จะบอกว่าเป็นทางจิตใจแต่ครูนิดเดียวก็คือว่าถ้าช่วยตัวเองหลั่งได้เนี่ยเป็นทางจิตใจ
ค่ะ
จิตใจ
แน่ๆครับ
ฉบับต่อไปนะครับ เล่ามาว่าผมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนทางทวารหนัก โดยหลังข้างใน นะฮะไม่เคยเป็นอะไรเลยแล้วก็ทำอย่างนี้มาเป็นเวลานานถึง2ปีแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะฮะแฟนของผมเนี่ยมีอาการปัสสาวะไม่ออกก็เลยไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นท่อปัสสาวะอักเสบมีหนองออกมาทางท่อปัสสาวะปนกับเลือดโอ้โหแต่ก็ยังมีเพศสัมพันธ์กันอีกนะฮะคราวนี้มีอาการแสบบริเวณทวารหนักแต่ก็ยังกุ๊กกิ๊กยังมีอะไรกันอยู่แต่คราวนี้ อักเสบบริเวณทวารหนักคราวนี้ไม่ได้ไปหาหมอนะ
ครับ
พอรู้ว่าอักเสบทวารหนักปุ๊บก็เลยไปซื้อยาแก้อักเสบมากินเองอาการก็หาย แต่เวลาถ่ายเนี่ยรู้สึกมีเลือดปนกับหนองออกมาพร้อมกับอุจจาระแต่ไม่ยอมไปหาหมอเขาบอกว่ากลัว <laughs> เป็นมาได้1 เดือนแล้วนะฮะ ถามว่ามีสิทธิ์ติดโรคหรือไม่ แล้วอาการที่เป็นอยู่นี่เรียกว่าอะไรมีวิธีการรักษาไหมและยาอะไรที่ช่วยรักษาได้บ้างแนะนำหน่อยครับเครียดมาก
กรณีแรกเนี่ยต้องแยกให้ได้ก่อนว่าแฟนที่ว่าเนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะถ้าเป็นกรณีผู้หญิงแล้วกันนะฮะผู้หญิงแล้วก็มีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักด้วย
ค่ะ
ครับ
นะฮะคนที่เกิดปัญหามักจะเป็นฝ่ายชาย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักและไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัย นะฮะแล้วก็ทำให้ติดเชื้อจากแบคทีเรียที่มันสกปรกอยู่ในอุจจาระ
มันปนเปื้อนจากใน
แล้วก็หนองจะไหลออกมาข้นๆยิ่งตื่นเช้าจะเป็นวงติดตามกางเกงในพวกนี้ก็คือติดเชื้อแบคทีเรีย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นเนี่ยเวลาฉี่แสบไหมครับ
จากทางทวารหนัก นะฮะเวลาฉี่แสบมากแต่ไม่ใช่กรณีของรายนี้เพราะรายนี้คนที่เกิดอาการคือสมมติว่าคู่นอนเป็นฝ่ายหญิง
ทวารหนัก
ค่ะ
นะแล้วฝ่ายหญิงเกิดอาการแบบนี้เนี่ยนะก็แสดงว่าเวลาอาจมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก
ครับ
แล้วไม่ได้ล้างแล้วก็มามีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด
ทางด้านอ๋อ
ก็ติดเชื้อเข้าไปทางท่อปัสสาวะทำให้ท่อปัสสาวะมีหนองไหลออกมาแต่โดยทั่วไปหนองไหลออกมานะหนึ่งโกโนเรียพบเยอะที่สุดวิธีการตรวจง่ายๆเอาหนองมาย้อมสีดู
อ๋อ ครับ
มันจะมีลักษณะเฉพาะของมันเลยที่ว่าเป็นลักษณะของโกโนเรียเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็คือฝ่ายชายไปเที่ยวที่อื่นแล้วก็ติดเชื้อโกโนเรียมาหรือหนองในแท้มา
โกโนเรีย ครับ ครับ ครับ
ข้อที่2ก็คือการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักแล้วมันสกปรกแล้วก็มามีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดก็ทำให้ท่อปัสสาวะเป็นหนองขึ้นมานะ
โทษนะคะหมอแต่อย่างโกโนเรียสมมติว่าถ้าจากด้านหน้าแล้วด้านหลังด้วยเนี่ยโกโนเรีย
ครับ
ทำให้อักเสบได้ทั้งสองด้านได้ใช่ไหมคะ
ทั้งสองด้าน ใช่ฮะ
ทั้งหนักและเบาอักเสบได้หมดเลย
ถ้าสมมติ ถ้าฝ่ายชายมีโกโนเรียก็คืออักเสบได้ทั้ง
ได้ครับได้ เข้าทางตาก็ได้ทางปากก็ได้
โอ้
นะฮะโกโนเรียนี่ติดเชื้อได้หมด
โอ้โห
นะฮะกรณีที่2ก็คือความสกปรกจากการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักแล้วไปทำให้ท่อปัสสาวะอักเสบนะฮะแล้วถามว่าถ้าเป็นจากเชื้อแบคทีเรียที่สกปรกจากรูทวารหนักเนี่ยทำไมตอนหลังอุจจาระออกมามีหนองปนเลือด
ทำไมมาข้ามมาข้างหลังอีกด้วย
ทำไมมันข้ามมาข้างหลังนะฮะอันนี้ต้องตรวจดูละเอียดแล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นโกโนเรียย้อมสีแล้วเป็นโกโนเรียก็ตัดออกไปแล้วไม่มีปัญหาโกโนเรียมันทำให้ติดเชื้อแบบนี้ได้แต่ถ้าย้อมสีแล้วเป็นแบคทีเรียแบบเยอะแยะหลายๆชนิดปนกันที่ไม่ใช่โกโนเรียนะ พวกนี้เข้าใจว่าอาจจะมีริดสีดวงและติดเชื้อ
โอ้
นะหรือว่าการที่มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักรุนแรงและทำให้พวกต่อมเมือกที่อยู่ตามลำไส้เนี่ยมันติดเชื้อขึ้นมาได้
อย่างนี้บ่งบอกได้ไหมครับว่าเป็นอาการระยะแรกของมะเร็งทางทวารหนัก
มะเร็งไม่เหมือนแล้วมะเร็งมักจะมาด้วยอาการของทางการแพทย์เขาเรียก bowel habit change คือเดี๋ยวถ่ายเหลวเดี๋ยวถ่ายท้องผูกถ่ายแล้วเป็นกระสุนยิ่งมะเร็งอยู่ส่วนปลายๆเนี่ยนะถ่ายอุจจาระจะเป็นก้อนกระสุนเล็กๆนะฮะยิ่งอายุรายนี้เพิ่ง27เองผมว่า
ไม่น่าเป็นโอเค
น่าจะนึกถึงน้อย
แล้วถ้าเป็นผู้ชายกับผู้ชายล่ะคะสมมติฐาน
ครับ ถ้าเป็นกรณีผู้ชายกับผู้ชายนะฮะ
จะเป็นยังไงคะ
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นประเภทผัดกันทำ นะฮะ
<laughs> เข้าใจละ
แล้วก็ทำให้ฝ่ายหนึ่งติดเชื้อขึ้นมา
มันก็ รายนี้ก็คือเรื่องขอยารักษานี่คงจะต้องให้คุณหมอ
คือต้องแยกก่อนแล้ว
วินิจฉัยโรคให้ได้ก่อนนะคะ
ครับ ก็แยกคนละกลุ่มเลยระหว่างโกโนเรียกับเชื้อแบคทีเรียที่เกิดจากทางทวารหนัก
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่อไปครับเป็นโทรศัพท์จากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเป็นสายจากคุณสุภัตรานะฮะ
สวัสดีค่ะถุงอัณฑะของสามีนะคะ มีจุดเป็น เม็ดเม็ดนะคะเป็นแบบเลือดคั่งอะค่ะ
แบบห่อเลือดนะฮะ
แล้ว ค่ะ
ครับ
อยากทราบว่ามันจะเป็นอันตรายไหมคะมันเป็นค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วขนาดของเม็ดนี่ใหญ่ขนาดไหนครับเท่าหัวไม่ขีดได้ไหมฮะ
ประมาณ ค่ะค่ะ
เป็นสีอะไรครับ
สีแดงช้ำๆอะค่ะค้ำๆเหมือนเลือดคั่งเลยอะค่ะ
สีแดงค้ำๆเคยบีบหรือเคยเจาะให้มันแตกไหมครับ
เคยค่ะมันก็จะ เลือดไหลออกมาแล้วมันก็จะแห้งตกสะเก็ดไปอะค่ะ
เป็นลักษณะเส้นเลือดขอดของตรงบริเวณนั้นนะ คือผิวหนังของคนเราเนี่ยถ้าเราดูผิวหนังเราเนี่ยนะมันจะมีชั้นบนเรียกว่า
ครับ
epidermis แล้วก็ dermis คือชั้นผิวหนังแหละ
อ่า อ่า
ใต้ลงไปก็จะเป็นไขมัน
ครับ
นะหรือ subcutaneous tissue แล้วก็ค่อยเป็นกล้ามเนื้อนะฮะแต่ว่าที่ถุงอัณฑะจะไม่เหมือนผิวหนังที่อื่นที่ถุงอัณฑะก็คือเป็นชั้นผิวหนังปั๊บ
อ่า มี epidermis
dermis แล้วก็ไม่มีชั้นไขมันเลยเราจะเห็นว่าเส้นเลือดตรงบริเวณนี้มันจะติดกับผิวหนัง
จะเห็นมัน
นะ
ก็จะเห็น
จางๆ
จะเห็นเป็นเส้น
ได้
ครับใช่ใช่ใช่
เล็กๆๆๆนะ
ค่ะ
แล้วคนยิ่งสูงอายุขึ้นเนี่ยก็จะพบเส้นเลือดพวกนี้มันขดคล้ายๆตัวหนอนเลย
อ๋อ
นะพองๆๆขึ้นมา
เหมือนเส้นเลือดขอด
เหมือนแค่เส้นเลือดขอดเป็นสีเลือดหมูเล็กๆๆๆๆนะ
อืม
ยิ่งอายุมากขึ้นจะเห็นเป็นตุ่มๆแล้วบางคนเนี่ยช่างอยากรู้ว่าไปเกาๆมันก็จะแตก
อืม
แต่ก็ตกใจไม่เป็นอันตรายเลยครับไม่ต้องรักษาด้วยซ้ำไป
เป็นอันตรายไหมครับอย่างนี้ อ๋อ ครับปล่อยไว้เลยนะฮะ
นะ ยกเว้นมันใหญ่มากจนกระทั่งเลือดมันออกก็อาจจะมาจี้ด้วยไฟฟ้าหรือจี้ด้วยเลเซอร์ก็ได้
อ๋อ
ครับ
โอเคนะครับคุณสุภัตรา ครับขอบคุณคุณสุภัตรามากนะครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอสมบุญนะครับ
ค่ะ
ครับด้วยความยินดี
ที่มา
ค่ะ
ครับ
ครับพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับมีคำคมฝากไว้สักเล็กน้อยนะครับเป็นข้อคิดจากคุณธิตินาถ ณ พัทลุงเจ้าของหนังสือเข็มทิศชีวิตนะครับคุณธิตินาถบอกว่าเราทำตามกิเลสเราไม่พอยังบังคับให้เขาทำตามกิเลสเราอีกอยากให้คนอื่นเป็นอย่างใจพูดอย่างใจคิดอย่างใจแม่มันกลับทำร้ายตัวเราเองนะครับฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าวันนี้ชูรักชูรสขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชูรักชูรักชูรส ชูรักชูรักชูรส ชูรักชูรส นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคน